หมวด 9 1. ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป 2. ญาณคือความรู้ว่า เมื่อวิญญาณไม่มี นามรูปย่อมไม่มี 3. ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป 4. ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อวิญญาณไม่มี นามรูปย่อมไม่มี 5. ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป 6. ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อวิญญาณไม่มีนามรูปย่อมไม่มี 7. ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไป เป็นธรรมดา